เอาล่ะเพื่อนๆ พอเราลงมาจากเขาทะลุนะ ก็จะเป็นแกรนด์แคนยอนนะ ก็เนี่ยจอดรถข้างหน้า แล้วก็เดินเข้าทางร่องหินตรงเนี้ย พอเข้าไปอ่ะ ก็แบบ เป็นแบบภูเขากับเป็นเหมือนเขื่อน เป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำหรือเป็นเหมือน บ่อน้ำสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วเดินนะ ก็คือไม่มีอะไรเลย เป็นที่โล่งๆ แล้วก็เป็นแบบแกรนด์แคนยอนอ่ะ ก็ดูดิ เนี่ย แล้วก็มีมุมถ่ายรูป ก็แบบ ถ่ายตรงไหนมันก็ออกมาเหมือนกันอ่ะ ก็ซึ่งแบบว่า ก็ถ่ายมุมเดียวก็พอมั้ง แต่นี่ในรูปก็คือมี2มุมเห็นปะ ก็เนี่ยรอบๆมีแค่เนี้ย แต่ว่าเราไม่ได้เดินลึกเข้าไปนะ เพราะว่าแบบ อากาศร้อนมากอะ แล้วเวลาเรามีแบบจำกัดอะ ก็เลยแบบถ่ายมาให้ดูแบบ รอบๆใกล้ๆ เท่าที่เดินไปถึงแล้วกัน ก็เนี่ยไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆ ก็คือโล่งไปเลย ก็เนี่ย ก็เลยเดิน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 ดู สุดท้ายแล้วก็แบบ มันไม่มีอะไรเลยเว้ย ก็มันโล่งๆ มันโล่งๆจริงๆ แล้วมันก็แบบเนี่ยมีน้ำกับภูเขา ต้นไม้ก็อยู่ไกลๆ เนี่ยดูดิ ก็มีแค่เนี้ย เนี่ย ยังไงก็ไปแล้ว เดี๋ยวฝากคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย